พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สุขศึกษาและพลศึกษา
การปรับปรุงสมรรถภาพทางกายตามผลการทดสอบ
หลังจากที่ทดสอบสมรรถภาพทางกายแล้ว ก็จะทราบผลการทดสอบว่าแต่ละบุคคลมีสมรรถภาพทางกายด้านใดที่ดี และควรปรับปรุงสมรรถภาพทางกายในด้านใดบ้าง เพื่อนำไปปรับปรุงสมรรถภาพทางกายด้านที่บกพร่องให้ดีขึ้น โดยใช้วิธีการง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง จดบันทึกการทดสอบสมรรถภาพทางกายในแต่ละด้าน สอง ขณะทดสอบควรมีผู้คอยตรวจว่าผู้ทดสอบมีข้อบกพร่องอะไร มีสาเหตุมาจากอะไร เพื่อหาวิธีแก้ไขจุดที่บกพร่อง สาม ให้ฝึกปฏิบัติการทดสอบสมรรถภาพทางกายบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญ และเพื่อลดข้อบกพร่อง สี่ ฝึกปฏิบัติจนชำนาญแล้ว จึงทดสอบสมรรถภาพทางกายอีกครั้ง และบันทึกผล แล้วนำผลที่ได้ครั้งล่าสุดมาเปรียบเทียบกับครั้งแรก เพื่อดูพัฒนาการด้านต่างๆนะครับ